สวัสดีครับ วันนี้มาดูปัญหาปรินเตอร์รุ่น G2000 ของ Canon นะครับ อันนี้ มาดูว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ เห็นไหมฮะ มี error ไฟกระพริบนะครับ สลับกัน อีกครั้งเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 7 ครั้งนะครับ ทีนี้วิธีแก้ไขนะครับ เริ่มจากกดปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวนี้ error แบบนี้เกิดจากหน่วยความจำเต็มนะครับ หรือว่าซับหมึกเต็มนะครับทีนี้การเคลียร์ค่านะครับ กดปิดก่อนนะครับ แล้วก็ กดปุ่มสีแดงนะครับ stop นะครับ นี่เห็นไหมครับ stop ค้างไว้นะครับ แล้วก็อีกนิ้วหนึ่งกดปุ่มเปิดนะครับ กดค้างไว้ หลังจากนั้นก็กด ปุ่ม stop 5 ครั้งนะครับ โดยที่ปุ่ม power ยังกดค้างอยู่ 1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อย นะครับ จากนั้นรอนะครับ ประมาณ 3 นาทีนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่ เห็นไหมฮะ สีเขียวนิ่งแล้วใช่ไหมครับ จากนั้น หลังจากนี้ให้เรากดปุ่มสี แดงนะครับ ปุ่ม stop 5 ครั้ง แล้วก็กดปุ่ม เปิดปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มเลยนะครับ 1 2 3 4อ๋อใช่แล้ว 1 2 3 4 5 แล้วก็กด เครื่องกำลังทำงานแล้วนะครับ หลังจากนิ่งเสร็จ เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1 2 3 4 5 แล้วก็กดปุ่ม ครั้งหนึ่ง อันนี้เครื่องก็เทสออกมานะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ชัด เห็นไหมครับ D000 หลังจากนั้นให้เรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดปุ่มนี้ครั้งหนึ่ง 1 2 3 4 5 แล้วก็กดปิด เครื่องก็จะเทสออกมา นะฮะ จากนั้นเราลองกดปิดดูนะครับ สังเกตนะครับตอนนี้จะช้าหน่อยกว่าเครื่องจะปิด กำลังจะประมวลผลนะครับ ดับไปแล้วนะครับ หลังจากดับไปแล้วให้เราเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับกดปุ่ม power ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนจะเปิดนะครับ หลังจากมันดับไปนะครับ ให้เราเว้นระยะสักประมาณ15วินะครับ ซึ่ง ให้มันเคลียร์ค่า อะไรให้หมดนะครับไฟอะไรที่มันค้างอยู่ให้มันหมดนะครับถ้าเราเปิดทันที มันอาจจะไม่ได้นะ นี่ก็ โอเคระหว่างนี้ผ่านมาแล้วนะครับถ้ากดเปิดแล้วไฟสีเขียวนิ่งนะครับไม่มีไฟ รูปสายฟ้ากระพริบนะครับแสดงว่าเครื่องพร้อมทำงานเป็นปกติแล้วนะครับ มาดูว่าจะได้ไหม เห็นไหมครับได้แล้ว แสดงว่าตอนนี้ เครื่องพร้อมทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่ กระดาษ แล้วก็ลองถ่ายเอกสารดูนะครับ กดถ่ายเลย ว่ามันจะออกไหม ช่วงนี้เราเครื่อง เตรียมความพร้อมนิดนึงนะครับ เริ่มมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ออกแล้ว แสดงว่าเครื่องใช้ได้ปกตินะครับ ในการเคลียร์ซับหมึก Canon G2000 แต่ว่าในกรณีนี้สีดำออกปกตินะครับ แต่สีเหลืองของผมยังออกไม่ ยังเป็นเส้นอยู่ครับ ไม่เต็มหัวนะ เดี๋ยวผมก็ทำการล้างต่อ แสดงว่า ตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ Canon G2000 G2010 G1000 นะครับ G3000 พวกนี้ทำวิธีการทำแบบนี้ได้นะครับ ไม่ต้องไปหาช่างนะครับ ดูตามคลิปและทำได้เลย ฝากทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ กดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ